สวัสดีค่ะนี่เราเปิดไลฟ์ขึ้นมาใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้ดูเหมือนสัญญาณจะกระตุกค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เลย ปิดไลฟ์ไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเปิดขึ้นมาใหม่นะจะได้ไม่พลาด การเรียนรู้ในเรื่องของการเพาะเมล็ดเก็บเมล็ดพันธุ์นะเพราะว่าโอ้โหเมื่อกี้พี่สมบัตินี่ ให้ความรู้อะไรต่างๆมาหลายเรื่องหลายอย่างทีเดียวนะคะแหมเสียดายถ้าแบบปล่อยให้มันไลฟ์แล้วแบบกระตุกสะดุดอย่างนั้นไปนะเข้าใจว่าสัญญาณที่นี่อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะก็เดี๋ยวนี่แหละค่ะก็ เรามาเปิดไลฟ์กันอีกครั้งนะคะแล้วเดี๋ยวอาจจะให้พี่สมบัติเนี่ยเล่าต่อแล้วก็อาจจะมีสรุปอะไรที่เมื่อกี้ที่เราอาจจะตกหล่นกันไปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะนี่น่าจะได้ยินเสียงชัดเจนกันขึ้นแล้วก็สัญญาณน่าจะ เรียบ smooth นะคะน่าจะไม่มีสะดุดนะคะ อันนี้เจ๊เป้านี่เจ๊เป้าใช่ไหมคะ หาทักเข้ามาค่ะ โอเคพี่สมบัติครับพร้อมแล้ว โอ้ไม่รู้สะดุดจะตอนไหนเนอะแต่ว่าก็ ลองย้อนกลับไปสักนิดนึงนะก็น่าจะ ดูเหมือนสัญญาณจะสัญญาณเน็ตที่นี่จะไม่ค่อยดีค่ะ
เดี๋ยวเริ่มใหม่ เริ่มต่อจากตรงนี้เลย
เมื่อกี้เราพูดกันไปหลายตัวทีเดียวนะคะในการจะ
ใช่
หยิบเมื่อกี้เราพาไปตั้งแต่นู่นค่ะไปที่ตรงในส่วนของตลาดนัดเนาะแล้วก็ไปดูพืชผักต่างๆนะที่ว่าจะมา
จ้ะ
นอกเหนือจากที่เราซื้อกินแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะคะ
อืม
เมื่อกี้พี่สมบัติก็เลยพาไปดูทั้งอะไร ฟักนะคะฟักแฟงฟักเขียวฟักแฟงเนี่ยอาจจะแบบถ้าเป็นอ่อนนี่อาจจะไม่เหมาะฟักเขียวที่แบบลูกดูแก่หน่อยเนี่ยได้นะหรืออย่างเมื่อกี้มีอะไรนะฟักทอง ได้นะหรือข้าวโพดอะไรพวกนี้ได้แล้วก็มีถั่วลิสงอะไรพวกนี้ได้อันนี้เราย้อนความไปนิดนึงนะ แล้วก็พากันมากลับมาที่แคร่นี่นะคะก็มาบอกเล่าหลายเรื่องราวค่ะหลายตัวทีเดียวนะในการที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์นี้มีเรื่องของหญ้าแฝกก็เล่าไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็ มะละกอนะ
อ้อย
อ้อยค่ะอ้อยนี่แต่แรกแล้วโอเคค่ะ
จ้ะ
นี่ลองทวนย้อนกันอีกทีนะเพราะไม่แน่ใจว่ามันจะ
ไม่เป็นไร
สะดุดช่วงไหนอะไรยังไงนะจะได้เก็บความกันตอนนี้ไปอีกทีหนึ่ง
ตัด เข้าเข้าบางส่วนที่จำเป็นเลย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ขออนุญาตฟื้น
อ่าของไม้ด้วยใช่
เอา ขออนุญาตฟื้นนิดนึงว่า
ได้
ฟื้นความว่า อย่างวิถีผมเนี่ยกินกาแฟดำ
ค่ะ ค่ะ
ดื่มกาแฟดำ อยากหวานใช่ไหม
อ๋อใส่อ้อยเลยเหรอ
ใช่ อย่างเงี้ย
เอาแล้วมันจะค่อยๆไปดูด
คือใส่มันก็ได้ความหวานแต่เอาเร็วกว่านั้น
อ่า แล้วไงฮะ
ลองดู
เอาหวานนำเข้าไปก่อนแล้วค่อยกาแฟตามเงี้ยเหรอฮะ
ได้ทั้งสองอย่าง
เอา
คือจะบอกว่า วิธีการกินน่ะมันอยู่ที่เราออกแบบ
ค่ะ
ถ้าเราชอบสิ่งใด เราเข้าใจสิ่งใดทำไปแบบนั้น ก็เมื่อกี้ผมบอกว่าขออนุญาตถอดเพราะคุณเหมียวใส่แมสอยู่แล้ว
ค่ะ
อ้อยน้ำอ้อยเนี่ยร้อยมิลลิลิตร มีกิโลแคลอรี่หรือค่าพลังงานเนี่ยแค่ประมาณสี่สิบโดยประมาณ ถ้าเรารู้ว่าเนี่ยมันเป็นโมเลกุลเดี่ยว เป็นความหวานที่ไม่อันตราย คนเป็นเบาหวานก็ดื่มได้รับประทานได้ อย่างเงี้ยมันจะทำให้เรา ออกแบบวิธีกินอย่างผมเนี่ยดื่มกาแฟให้ดีให้ดูอีกที กาแฟนี้ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีม อยากให้มันความหวานให้อร่อย ไม่ใส่น้ำผึ้งด้วย ก็เอาอ้อยมาควันนิดนิดเดียวเนี่ยประมาณหนึ่งในสี่ของควันนะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
แค่นี้ การกินของเราก็มีอรรถรสขึ้นแล้วได้ขัดฟันได้ประโยชน์
ค่ะ
พอผมเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้ผมขนขวายคุณเหมียว ขนขวายไปหาซื้อพันธุ์เนี่ย มาปลูก
ค่ะ
ขนขวายหาวิธีการหมักใช้สมุนไพรเออพูดง่ายๆทำสมุนไพรรสจืด ทำปุ๋ยหมักรสจืดนะครับ เป็นปุ๋ยหมักแห้งรสจืดเนี่ย เอามาใส่ให้อ้อยมันลำใหญ่แบบนี้
อืม อืม
ปลูกให้มันเติบโตได้แล้วขยายพันธุ์ได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะผมได้สัมผัสการกินแบบนี้แล้วว่า เดิมผมเคยกินกาแฟ ทรี in วัน แต่ตอนผมหยุดกินกาแฟดำอย่างเดียว ผมก็รู้สึกกินขมๆมาหลายปีอ่ะ แต่วันนี้กลับไปอยู่สวนป่า ผมออกแบบอาณาจักรผมเองได้ทุกอย่าง กระทั่งการปลูกอ้อย แล้วพอผมมาค้นวิธีกินแบบนี้ เอ้า เป็นวิธีกินที่เราไม่เคยเรียนรู้เลย แล้วมันอร่อย แล้วมันก็ได้ความหวาน และเป็นความหวานที่ปลอดภัยสุดๆเลย แบบนี้ถามว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง เรื่อง มันอาจจะเป็นเรื่องพิเศษสำหรับตอนนี้นะ แต่มันเป็นเรื่องดั้งเดิมที่ก็ทำกันมานาน ฉะนั้นก็มาเล่าให้พี่น้องฟัง ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าอ้อยเวลาปลูกใส่เข่งใช่ไหมทวนนิดนึง ก็เอาลำเนี้ยใส่เข่ง เอาดินกบ เข่งสักเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบถึงหกสิบ เซน ทำไปสักสามเข่งในบ้านเราก็จะมีอ้อยกินทั้งปี ถ้าทำสักสิบเข่งก็จะมีน้ำตาลอ้อยได้ ทำไซรัปกินได้ แค่นี้ครับ ไม่มีที่น้อยก็ได้ แล้วต้องการที่แดดจัดก็จริงแต่ถ้าแดด ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้
มันจะขึ้นมาเป็นต้นเป็นหน่อแบบนั้นนะใช่ไหมคะ
เมื่อกี้อ่ะ จ๋าอ่ะ อย่างอย่างอ้อยเนี่ย ถ้าโดนความชื้น นะครับ จากลำอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มงอก ออกมาเป็นแบบนี้ได้
อ่า
เห็นไหมครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็คือปลูกได้เลย ก็มีเริ่มมีหน่อขึ้นมาเล็กๆ แตกหน่อจากตาเปลี่ยนเป็นหน่อเล็กๆอย่างเงี้ย นะครับ ประมาณนี้เนาะ หนึ่งหลุมก็ใช้ประมาณหนึ่งท่อนอย่างเงี้ยก็ได้สองตา
ค่ะ
นะครับทีนี้
อันนี้ค่ะ เดี๋ยวถือโอกาสทวนไปด้วยอ่านอ้อยอ่ะจบไปค่ะ
เมื่อกี้บอกว่า อันนี้อ้อย ทีนี้ก่อนจะเข้ามะละกอผมขอตัดออกมาที่
ค่ะ อะไรเอ่ย
ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจก็ดีเป็นต้นไม้เพื่อชีวิตก็ดี
ตะเคียนทอง
อ่าเริ่มจากอันนี้ตะเคียนทอง
ค่ะ
ตะเคียนทองนี้เป็นไม้ที่ หลายหลายท่านบอกว่า ปลูกแล้วประมาณสักยี่สิบปีครับหรือสิบแปดปีตัดมา
ค่ะ ค่ะ
เนื้อไม้ขายเนี่ยได้ได้ประมาณต้นหนึ่งประมาณสักสองหมื่น สองหมื่นห้า
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นมาตรวัดของไม้เขามีบอกไว้แต่แต่สำหรับผมผมคิดว่า ปีนี้ผมอายุห้าสิบอีกยี่สิบปีก็คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเนี้ยความต้องการในการใช้เงินก็จะลดลงไปเรื่อยๆ และสิ่งที่ผมกำลังทำในปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มความอิ่มความพอให้เรามากแล้วคิดว่าการตัดต้นไม้ตอนนั้นไม่ใช่ประเด็นแล้วเพราะว่าอายุสิบสี่ปีตะเคียนทองจะให้เห็ดละโงก ให้เห็ด ให้เห็ดเผาะ ให้เห็ดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายซ้ำพอครบยี่สิบปีผมอาจจะเอาโต๊ะ โต๊ะมาตั้งตวงไว้หน้าต้นตะเคียนทองแล้วก็ขาย เอาเอาพวงมาลัยเจ็ดสีแล้วก็ เอาพวงมาลัยมาขายแถวนั้น พูดง่ายๆว่า เอาผ้าเจ็ดสีมาใส่ แล้วก็พวงมาลัยมาตั้งโต๊ะขายสำหรับคนที่มีความเชื่อเรื่องขูดหวยก็น่าจะดีกว่าการตัดต้นแต่นี่เราพูดกันเชิงขำๆนะแต่จริงๆแล้วระหว่างที่เขาให้ไปเนี่ย เขาให้ระบบนิเวศก็ให้ออกซิเจนคุณเหมียวครับต้นคุณเหมียวหายใจเนี่ย เรารู้ไม่ได้แม้ว่าคุณเหมียวจะอยู่พระรามเก้าก็อาจจะหายใจออกซิเจนที่ผลิตจากสวนป่าที่ผมปลูกไว้เมื่อหกปีที่แล้วก็ได้ถูกปะฉะนั้นต้นไม้มีคุณมากกว่าที่คิดไม่ใช่แค่เรื่องเห็ดเรื่องอะไรมาดูต้นไม้วงเดียวกับตะเคียนทองเป็นวงยางเหมือนกันก็คือยางนาอันนี้เป็นต้นยางนาที่บันทึกไว้ในประเทศเรามีถึงหกร้อยกว่าปี ไม้ยางนาเนี่ยสี่ปีขึ้นไปให้เห็ดเจ็ดปีเนี่ยให้เห็ดแบบเต็มที่เต็มที่แล้วไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะเห็ดละโงกเห็ดเผาะเห็ดไข่อะไรเงี้ย และยางนาเนี่ย อายุสิบสี่ปีขึ้นไปจะให้น้ำมันดีเซลเนี่ยที่ผ่านกระบวนการง่ายๆได้ประมาณครึ่งลิตรต่อต้น ถ้าในบ้านเราปลูกยางนาไว้สักห้าร้อยต้นที่รอดดีก็แสดงว่าน้ำมันดีเซลสองร้อยห้าสิบลิตรเราก็พึ่งตนเองได้พลังงานน้ำมันได้อย่างเงี้ยครับก็แนะนำแต่นอกจากนั้นในใบยางนายังมีเวชสำอาง ที่นักวิจัยที่มขมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยอุบลอย่างเงี้ยได้วิจัยไว้พอสมควรไปลองอ่านดูทำเวชสำอางทำเครื่องสำอางทำซีรั่ม อย่างเงี้ยฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอายุยางนาสี่สิบปีเราจะตัดมาดีหรือจะวิจัยเกี่ยวส่วนที่เกี่ยวข้องในตัวเขาดีใช่ไหมเราก็วิจัยได้เรื่องพลังงานได้เรื่องเห็ดมากินเห็ดเนี่ยได้แน่นอนของผมเนี่ยสี่ปีเริ่มมีเห็ดสีเหลืองๆเรื่องเห็ดละโงกออกมาละผมปลูกได้หกปีใช่ปะก็จะตั้งแต่สี่ปีก็ได้แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีแต่ปีที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกจะออกแบบ ผมยังไม่ถึงเจ็ดไงแต่ปีหน้าเนี่ยผมเจอเห็ดเยอะๆในนี้แน่อย่างตอนนี้เห็ดโคนในแปลงผมก็เยอะเยอะจนถึงขั้นโดนบุกรุกอะไรเงี้ย เออแล้วก็มีไม้อีกต้นหนึ่งเป็นไม้ที่น่ามาทำเนื้อไม้มากแต่ผมยังไม่รู้จักในส่วนอื่นนอกจากเป็นไม้พี่เลี้ยงเขาเรียกว่าไม้แดง อ่าไม้แดงอันนี้เป็นไม้แดง ที่ผมเตรียมมาเลี้ยงแล้วก็ ตัดรากเปลี่ยนถุงอะไรเงี้ยตัดรากคือไม่ตัดรากแก้วนะรากฝอยแล้วก็เปลี่ยนถุงใหญ่ขึ้นแล้วปีหน้าให้ต้นสูงเท่าเอวก็ไปปลูกอัตรารอดก็จะสูงขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้มันหมดฤดูฝนแล้วผมเพิ่งได้มาอย่างเงี้ย ก็สามอย่างที่เป็นไม้ป่าต้องเก็บด้วยเมล็ดพันธุ์หมดเลย อย่างยางนาเนี่ยเม็ดออกปุ๊บต้องเก็บแล้วก็เพาะทันทีถ้าเก็บไว้เกินเจ็ดวันเนี่ยอัตรางอกจะลดลงมหาศาล นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันมีกรรมวิธีมีรายละเอียดที่เราต้องเรียนรู้กันไป ส่วนเมล็ด อื่นๆก็คุยไปเยอะแล้วเดี๋ยวขอโฟกัสเมล็ดมะละกอเลยละกันมะละกอเนี่ยเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ผ่าแล้วผ่าให้ดูแต่ด้วยมันเป็นเทคใหม่ก็ให้ดูเลยว่า ได้มาอย่างนี้แล้วทำไง หนึ่งเอาไปหว่านเลย เราก็เอาไปผึ่งลมให้แห้งอย่าตากแดดเด็ดขาดนะครับ จะเหลืออัตราการงอกครึ่งฉะนั้น ผึ่งลมแห้งแล้วเก็บใส่ถุงพลาสติกมัดหนังยางเก็บในตู้เย็นนะครับช่องธรรมดาเก็บได้ประมาณสองปีครับ แจกได้อะไรได้แต่ถ้าใจร้อนทำแบบผมเลยครับนี่เลย นี่เลยบี้เยื่อหุ้มเม็ดออกเลย แล้วก็ล้างแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งแล้วไปปลูกเลยโอเคไหมครับ นี่เป็นวิธีเก็บ เมล็ดมะละกอหนึ่งลูกที่ซื้อมาอาจจะห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทแต่ให้เม็ดเนี่ยประมาณสี่ร้อย สองร้อยถึงสี่ร้อย ห้าร้อยเม็ดอย่างเงี้ยก็นี่คือความคุ้มค่าทางเรื่องของการใช้เกษตรเป็นวิถีความคุ้มค่าของการเก็บเม็ดพันธุ์และนี่แหละที่เราเรียกว่าดินดำน้ำชุ่มที่เราเรียกว่าความมั่นคงทางอาหารที่เรามานำเสนอกันในวันนี้ครับ ประมาณนี้อ่ะที่เหลือก็เป็นคำถามครับคุณเหมียวครับจบแล้ว
แล้วในส่วนของเรื่องของการเพาะเมล็ดลง
แจ๋วหลบจบแล้ว
แปลงลงดินอะไรพวกนี้ล่ะคะ
อ๋อ
เราจะมีตรงส่วนนั้นด้วยไหมฮะ
เม็ด เอาเอาเอาอีกขั้นหนึ่งเนาะ
พอเราได้เมล็ดมาแล้วแล้วยังไงต่อนะคะ
จ้ะสมมติสมมตินะเอาแถมอีกหน่อยเนาะ
อืม
เมื่อเราเก็บได้แล้วเรามาดูการเพาะอย่างกระเจี๊ยบเนี่ย
เผื่อใครบอกว่าอ๋อเริ่มเก็บไว้แล้วทีนี้จะไปปลูกแล้วยังไงอ่านิดนึงนิดนึงอ่า
จ้ะ นิดเดียวอีกนิดเดียวเองกระเจี๊ยบเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราเก็บอย่างนี้มามันอ่อนเหมาะสำหรับกินใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยหักมาดูมันจะแก่เคี้ยวไม่ได้แล้วก็เหนียวเลย เม็ดมันจะเป็นอย่างนี้เก็บเม็ดไม่ได้ อ่อนเก็บไม่ได้แก่
แก่ไปก็ไม่ได้เหรอ
แก่ไม่ใช่ไม่ใช่แก่ไปอย่างเงี้ยมันต้องแห้งก่อน
แก่ดี อ๋อ
<laughs> อย่างเงี้ยเม็ดอย่างเงี้ยมันยังไม่เข้าขั้น
ยังยังสดสดอยู่ไปทำให้เขาแห้งโดยการตากแห้ง
ยังสดสดอยู่ ตากแห้งหรือปล่อยปล่อยอีกสักนิดนึงให้เริ่มมีแห้งนิดๆบนต้นแล้วเก็บมานะครับเก็บมาแล้วเราก็แกะอย่างนี้
อ่า อืม อืม
อย่างเงี้ย ก็ได้เม็ดแบบนี้มาแล้ว อ่าแบบเนี้ย เสร็จแล้วคุณเหมียวก็เอาดินมาเลยดินที่ปรุงแล้วอ่ะ ดินที่ดีที่ปรุงแล้วก็ควรจะง่วนร่วนซุยดีใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เจาะรูเลยสมมติว่าเอาก้านก้านตะเกียบก็ได้ลูกชิ้น เราก็โรยลงไปเลยอันนี้ผมใส่ไปสองเม็ด ใส่สองเม็ดเสร็จแล้วก็เอาดินกลบ รดน้ำ รดน้ำเย็นเก็บที่ร่มพอมันงอกมาเสร็จปุ๊บก็เริ่มค่อยๆออกมาโดนแดดนิดนิดนึงชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเลี้ยงให้เขาโตขึ้นพอเต็มที่ก็ไปปลูกบางคนบอกว่าแหมจะปลูกเป็นงานเป็นไร่เลยได้ไหมก็หยอดหลุมเลยครับ หยอดหลุมแล้วก็รดน้ำครับรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นจนงอกดีแล้วปุ๊บก็รดน้ำวันละครั้งก็พอแค่นี้ก็เป็นการปลูกกระเจี๊ยบได้จะเป็นกระเจี๊ยบมอนกระเจี๊ยบกินฝักเป็นกระเจี๊ยบเขียวแบบเนี้ยก็ปลูกเหมือน นะครับฟ้าทะลายโจรข้าวโพดกระเจี๊ยบขยายพันธุ์หญ้าแฝกขยายพันธุ์ ฟ้าทะลายโจรเรียบร้อย ยังแถมในเรื่องของอ้อยแล้วก็ไม้ป่าเพราะฉะนั้นพี่น้องเราที่ใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติเราปลูกไม้ห้าป่า เราทำป่าหมอนป่า พวก ก็คงจะได้ประสบการณ์ที่เราแลกเปลี่ยนกันไปอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่วิถีเซียนเป็นวิถีธรรมดาของพวกเราชาวโคก เป็นวิถีของเราชาว ที่ใช้ทุกวัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบางท่านก็อาจจะมีอะไรที่ advance กว่านี้เช่นการปลูกฟางอันนั้นเป็นการปรับปรุงพันธุ์แบบการเปลี่ยนยอดอันนั้นเป็นการปรับปรุงพันธุ์เพื่อขายพันธุ์ให้แพงขึ้นขึ้นขึ้นอันนั้นไว้เราค่อยว่ากันในเรื่องของขั้นก้าวหน้าอย่างนี้ขั้นพื้นฐานธรรมดานะครับ ก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณหมอพาผมมาคุยในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเราอย่างไรก็ตามมีเรื่องที่มัน advance เยอะแยะไปมากกว่านี้ทั้งที่ผมรู้ไม่รู้แล้วก็อยากจะทำไปด้วยกันถ้าพี่น้องท่านใดมีอะไรก็สามารถ inbox ไปที่เพจสวนสมบัติก็ได้หรือจะโทรเข้าเบอร์ตรงผมก็ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เก้า หก หนึ่ง หก ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าถ้าอย่างงั้นก็ได้คุยกันโดยเฉพาะช่วงนี้วันจันทร์ไปเนี่ยผมจะเริ่มไปปลูกอ้อย
ค่ะ
นอกจากทำฐานเรียนรู้อีกเก้าฐานที่แปลงแล้วเนาะตอนนี้เรากำลังทำฐานเรียนรู้ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติเก้าฐานแล้วก็ผมเตรียมปลูกอ้อยข้างๆรอบ หนองหนองก็คือสระที่ผมมีอยู่เนี่ยเพื่อรักษาหน้าดินเพื่อมีอาหารแหล่งใหม่เกิดขึ้นเพื่อเตรียมรองรับกับที่เรามีน้ำอยู่ก็จะได้ปลูกอ้อยไว้ใช้โดยไม่ปลูกเยอะนะครับปลูกแค่ประมาณร้อยสองร้อยกอแค่นั้นเองครับผม ประมาณนี้
ค่ะ โอเค
มีคำถามอะไรต่อท้ายไหมถ้ามี
คำถามหนูไม่มี มีแต่ว่า เอ่อ อยากไปเยี่ยมที่สวนค่ะ
ครับ
ไป สามารถไปได้ไหมคะ?
inbox ไปถามในเพจคุยกันได้ครับ
ค่ะ
ยินดีฮะยินดีแล้วก็ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนัดเวลามาหน่อยเนอะอย่าบุกมาเอาบุกมาบางทีไม่อยู่หรืออยู่ข้างในลึกๆเงี้ยฝนตกบางทีเข้าแปลงไม่ได้ครับผม โอเค รอแป๊บนะครับ โอเค ประมาณนี้
มีคำถามเข้ามาแล้วนะคะพอดีเมื่อกี้เราดูอยู่ว่า ดูอยู่ว่าจะมีใครถามอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่าก็นอกนอกเหนือจากที่บอกว่าอยากไปเยี่ยมที่สวนแล้วฟังแบบโอ้พี่สมบัติให้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็อยากไปเยี่ยมที่สวนเนี่ย เอ่อ อ่ะก่อนอื่นเลยไปเยี่ยมที่สวนเนี่ยไปได้ไหม
ได้ครับคือคือคือส่วนตัวผมอะถ้าพี่น้องที่มาแจ้งวัตถุประสงค์แล้วก็แนะนำตัวหน่อยแล้วก็มีมาตรการในการดูแลตัวเองในเรื่องของโควิดนะของของที่แปลงเรามีเต็มรูปแบบอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าพี่น้องที่มาเตรียมตัวอย่างดีแล้วไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะโลกเราต้องก้าวต่อไปหมุนต่อไปเนาะผมผมจะไม่ติดยึดกับเพียงแต่ว่ามาก็ต้องเว้นระยะห่างเตรียมตัวมาให้พร้อมแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงน้ำแล้ว <laughs> เมื่อก่อนอาจจะเลี้ยงน้ำเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ต้องป้องเฝ้าระวังโควิดอย่างเฉียบเฉียบพลันครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ทักเข้าไปที่เพจสวนสมบัติแล้วกันเนาะแล้วก็ไปดู
ทักมาได้ ใช่
มาตรการป้องกันกันแล้วก็หรือดูอะไรต่างๆอีกทีนึงนะว่า
ใช่ ใช่ ใช่
สามารถที่จะพาเข้าไปที่สวน
ใช่
ตามนี้ได้ไหมนะคะ
คุณเหมียวครับคล้าย
ก็เพื่อความปลอดภัยของกันและกัน
ใช่คล้ายๆมาตลาดนัดธรรมชาตินี่แหละเราก็เต็มที่เลยเนาะมีการตรวจวัดอุณหภูมิมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็รู้จักระวังตัวอยู่แล้ว
เคยฉีดวัคซีนมาหรือยังอันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการในการที่จะช่วยคัดกรอง
อ่า ใช่ใช่ใช่
อีกส่วนหนึ่งค่ะ ได้นะคะก็คือทักเข้าไปที่เพจสวนสมบัติ
ใช่เพจสวนสมบัตินะครับ
นะหรือว่าทักผ่านมาที่ Thamturakit ก็ได้
ได้
แล้วก็มีคำถามค่ะบอกว่า เพาะยังไง นะไม่ให้เมล็ดเน่า
ต้องต้องถามกลับไปว่าเป็นเมล็ดอะไรคือเวลาเพาะเนี่ยเนื่องจากมีบางคนถามมาเนี่ยบางคนได้เมล็ดกัญชามานะนี่ขออนุญาตออกอากาศเลยเนาะแล้วก็เพาะเมล็ดกัญชาแต่ว่าดูแลแบบว่าไข่ในหินเงี้ยผมว่าบางทีก็ ก็ ก็มันก็คือให้มันเป็นปกติอะ เมล็ดอะไรก็แล้วแต่มันต้องการความชื้น แค่เราทำให้เขาชื้นก็ออกได้แล้วฉะนั้นเหมือนเหมือนยกตัวอย่างเมื่อกี้เราเก็บเม็ดมะละกอเนี่ยเก็บไว้สองปีอย่างเงี้ยเอาออกจากตู้เย็นมาต้องให้คลายความเย็นก่อนใช่ไหม ให้อยู่ในอุณหภูมิห้องก่อนแล้วผมแช่น้ำไว้สักชั่วโมง หรือคืนหนึ่งถ้าให้เร็วถ้ามีเวลาชั่วโมงเดียวก็แช่น้ำอุ่นน้ำอุ่นก็มีรายละเอียดว่าเอาน้ำร้อนใส่น้ำธรรมดากลายเป็นน้ำอุ่นใช่ป่ะไม่ใช่เอาน้ำร้อนไปเทใส่เมล็ด นึกออกไหมครับเอาน้ำร้อนใส่น้ำธรรมดาจนเป็นน้ำอุ่นแล้วเราถึงจะไป ใส่เมล็ดแล้วแช่ทิ้งไว้ชั่วโมง
ค่ะ
เราจึงค่อยนำไปปลูกอย่างเงี้ยเม็ดมันก็จะไม่เน่าไอ้ที่มันเน่าเนี่ยมันอาจจะมีสาเหตุอื่นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเม็ดเราแห้งดีแล้วมันไม่เน่าหรอกครับถ้าไม่รดน้ำมากไปไม่แห้งใช่ อ่าอย่างผักสลัดเนี่ย สิ่งสำคัญคือเนื่องจากเม็ดเม็ดผักสลัดมันแพง แพงมากๆเวลาเพาะเนี่ยเรามักจะใช้ถาดใช่ไหมถาดเพาะที่เป็นถาดใหญ่ๆแล้วก็มันได้กล้าแล้วก็ย้ายแล้วต้องใช้ดินที่แบบว่าไม่มีสารอาหารเยอะนักอ่ะมีนิดหน่อยพอแล้วก็ดินต้องเป็นดินร่วนในที่นี้เขาถึงนิยมใช้ peat moss ไงฮะ ผักสลัดมันแพงเขาเลยต้องใช้ peat moss ที่เป็นวัสดุปลูกแพงแต่ถ้าเคยดู ย้อนหลังในกระบวนการเตรียมดินที่พวกเราเคยคุยว่าไทย peat moss อ่ะผมก็เคยพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำเอาเอาไอ้สิ่งที่ผมเคยทดลองใช้ใช้กับผักสลัดแล้วมันได้ผลประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่ได้ร้อยหรืออะไรมันอยู่ที่รอการพัฒนานะแต่แบบนั้นเนี่ยก็ทำให้เรา save ต้นทุนได้ใช้ง่ายๆเอาขี้วัวร่อน ขี้หมูขี้วัวร่อนนะเอาขุยมะพร้าวที่เก่าแล้วร่อน นะครับแกบดำร่อน แล้วมาผสมกันแล้วก็ดินขุยไผ่ร่อนถ้าไม่มีดินขุยไผ่ใช้ดินธรรมดาแล้วดินปลูกที่ซื้อมาเนี่ยร่อนให้ละเอียดผสมกันแล้วก็มาหว่านเมล็ดสลัดเข้าไปนะครับแล้วรดน้ำน้อยๆให้แค่มีความชื้นเก็บในที่ร่มพองอกเสร็จแล้วค่อยไปย้ายลงกล้าแค่นี้มันก็ช่วยได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเน่าเลยครับทำมันธรรมดานี่แหละแต่ให้รู้ว่าอ๋อ เราอย่าเอาดินปลูกที่ซื้อมาสิบถุงร้อยสิบถุงร้อยยี่สิบอะเออ มาใช้ทำ peat moss ไม่ได้แต่ถ้าเอามาเพาะเม็ดมะละกอเนี่ยได้ ถูกไหมแต่ถ้ามาทำทำกับสลัดเนี่ยไม่ work อืมเพราะว่าเม็ดสลัดมันแพงมากโลนึงเป็นเป็นหมื่นสองหมื่นนะ <laughs> เอออย่างเงี้ยฮะเหมือนหอมแดงเนี่ยครับหอมแดงคุณภาพจริงๆอ่ะโลนึงก็ก็เรียนตรงๆโลเป็นหมื่นนะครับของพวกเนี้ย มันต้องดูดีๆแต่ว่าผมไม่ได้หมายความว่าให้พวกเราไปใช้อย่างนั้นแต่ต้องดูว่าอะไรคืออะไรอย่างสลัดเนี่ยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่แต่ถ้าต้องการใช้เนี่ยก็คือทำอย่างที่ว่านะผมก็จะปลูกเป็นแบบสนุกหาความรู้เฉยๆแต่ส่วนตัวไม่ค่อยได้ทำสลัดเป็นอาชีพก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่อง peat moss แต่สนใจคือเอาวัสดุทดแทนมาทำแทน peat moss ได้อย่างเงี้ยครับ
พี่สมบัติถ้าย้อนหลังนิดนึงพี่สมบัตินี่เขาแหมสวนป่าห้าสิบไร่อะค่ะเพราะฉะนั้นการปลูกสลัดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่หลักใหญ่ของเขาอ่าอ่า <laughs> นะคะเน้นเป็นแบบสวนปลูกต้นไม้ใหญ่นะไม้ป่าอะไรทั้งหลายนะแต่ว่าปลูกสลัดก็ได้ไหมพอได้ได้
ไม่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะอย่างงี้ อ่าแต่เป็น ใช่ คือ
มีความหลากหลาย
จริงๆจริงๆคุณเหมียวเติมคำว่าพอได้นิดหนึ่งที่จริงแล้วแก่นอย่างผมทำอะไรก็ได้แต่ว่าที่เราไม่เลือกผักสลัดเพราะว่าสารอาหารในผักสลัดมันน้อยอายุมันสั้นแล้วมันต้องทำงานตลอดเวลาซึ่งผมเนี่ยศึกษาเรื่องผักพื้นบ้านคือคือเวลาเราทำป่าเรามุ่งเน้นคือสร้างระบบนิเวศเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามัวมาทำสลัดมันต้องโฟกัสต้องเลี้ยงแบบเด็ก
ค่ะ
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยนิยมผมก็มาปลูกผักหวานป่าผักหวานบ้านปลูกก้านตรงปลูกหมุยปลูก
ค่ะ
<laughs> ก้ามปูอะไรเงี้ยแม้กระทั่งเมื่อวานไปเพิ่งไปซื้อเสม็ดแดงมาผมจะสะสมไม้พวกนี้เพราะว่าปลูกครั้งเดียวแล้วกินได้หลายปีครับ ฉะนั้นก็จะเรียนพี่น้องทุกท่านว่าสลัดอ่ะผมไม่ได้ชำนาญเลย แต่ทำครับเพื่อตอบคำถามเพื่อนพี่น้องในเมืองที่มาร่วมกันปลูกอยู่แถวเนี้ยหน้าหน้าหน้าตลาดนัดเราเนี่ยมาทดลองปลูกให้เขาดูว่าอ๋อถ้าไม่ซื้อพิทมอสก็ทำแบบนี้ได้เป็นการตอบโจทย์แค่นั้นเอง แต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสลัด ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสลัดก็แนะนำว่าให้ไปดูในอย่างกลุ่มของสันติอโศกเนี่ยเขาจะทำผักสลัดเก่งวังน้ำเขียวเงี้ยอ่าแล้วก็อย่างครูสายเนี่ยก็ทำสลัดเก่ง แต่ผมเรียนตรงๆว่าไม่ไม่ถนัดเลย ผมถนัดเรื่องไม้ป่ากับไม้กินได้ทั่วไปที่เป็นแบบเกี่ยวกับข้องกับวัฒนธรรมไทย อย่างสลัดเนี่ยมันเป็นเหมือนของนอกอะเนาะอ่าผักจีนผักสลัดเนี่ยผมจะไม่ไม่ค่อยให้ความสำคัญนักอืมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่มันหมายความว่าผมเลือกเวนี้แล้วเนาะเส้นทางชีวิตที่ใช้เกษตรเป็นวิถี แต่ไม่ใช่เกษตรแบบค้าขายอย่างเงี้ยมันก็เลยก็เลยออกแบบ ให้วิถีชีวิตเราสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำประมาณนั้น ยังกินผักสลัดอยู่นะ ยังไปกินในซิลเลอร์บ้าง แม้จะไม่ใช่ ไม่ใช่อินทรีย์เนาะ หรือยังไปกินแบบ โอ้กระจูบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออคือผมก็เลือกเส้นทางผมนะแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้ว่าเถนตรงหรืออะไรคือยืดหยุ่นบ้างตามสถานการณ์ครับ ประมาณนี้
วันนี้ก็
ประมาณนี้
ได้ความรู้จากพี่สมบัติไปเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เพาะเมล็ดการเก็บเมล็ดพันธุ์นี่ก็แบบโหหลายหลายอย่างเลยทีเดียวแล้วก็เนี่ยค่ะ สุดท้ายในเรื่องของ การปลูกนะคะที่ปลูกลงดินต่างๆนะรวมถึงแน่นอนอาจมีหญ้าแฝกมาด้วยนะก็ทิ้งท้ายไว้หน่อยๆนะก็
ครับ ครับ
ในเรื่องของการปรับดินปรับหน้าดินให้เหมาะสมกับการปลูกมากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ อย่างอย่างบางคนอะอยู่ในที่ดินนะแล้วไม่รู้ว่าที่ดินของตัวเองอะน้ำฝนเวลาตกเยอะๆชะหน้าดินลงห้วยหมดลงแม่น้ำหมดไปที่อื่นหมดคือเอาอินทรีย์วัตถุวัตถุออกไปหมดเลยก็ไปสำรวจซะตกนะฝนตกก็ไปดูบ้างใส่กลางร่มก็ได้ถ้าไม่ได้อย่างผมผมจะชอบเดินเปียกๆไปท่ามกลางฝนเพราะว่าอันนี้มันเป็นยาเย็นถ้าเราเปียกโดยประมาณนะจะเป็นยาเย็น ฝนเนี่ยเขามียาในตัวของเขาอยู่แล้วเขาเรียกว่ายาเย็นไม่ไม่ไม่เชื่อลองไปดูเทปเก่าๆของหลวงปู่มั่นอะไรเงี้ยก็จะมีว่าโดนพอประมาณก็คือเป็นยาเย็นได้ เราเราก็ไปดูว่าทางน้ำไหลที่มันชะเอาอินทรีย์วัตถุจากแปลงมาอยู่ตรงไหนแล้วเอาหญ้าแฝกไปปลูกทิ้งไว้เลยเดี๋ยวปีเดียวแต่กอรากลงลงไปเป็นเมตรเลยหญ้านี้เป็นหญ้าแฝกพันธุ์สงขลาสามถ้าพี่น้องท่านใดอยากได้แต่ไม่มีส่งนะครับผมไม่ได้ทำธุรกิจขายหญ้าแฝกในเวลานี้ยกเว้นแต่วันข้างหน้าในชุมชนมาช่วยกันในแปลงมากขึ้นผมปลูกปีนี้ไปหมื่นกว่ากอ แล้วเดี๋ยวจะปลูกเพิ่มอีกหมื่นกอ น่าจะมีสักสองหมื่นกอเพื่อว่าใครไปเยี่ยมชมที่แปลงไปแลกเปลี่ยนความเห็นถ้า ทัศนคติตรงกันนะผมก็จะมีแบบติดไม้ติดมือฝากให้ไปปลูกถ้าสนใจโดยโดยไม่ได้สนใจเรื่องมูลค่าเพิ่มเรื่องเงินเรื่องทองแต่ถ้าใช้เยอะๆเป็นดูดูลักษณะเดี๋ยวผมก็จะอ่านออกเองอันนั้นอาจจะต้องอุดหนุนบ้างแต่ถ้าโดยปกติวันนี้ไม่ได้ขายแต่ถ้าเผื่อพี่น้องแบบมาตลาดนัดธรรมชาติอยากได้สักห้าต้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจัดให้ ขอมาคุยมาอะไรกันแต่ก็เล่าวัตถุประสงค์ให้ฟังหน่อยอย่าเอาไปแบบทิ้งทิ้งขว้างๆเพราะหญ้าแฝกทุกอย่างที่ผมได้มาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากลงทุนแล้วลงทุนค่าน้ำมัน ก็จากที่พี่น้องเราสนับสนุนสินค้าในแปลงของเราที่ผมแปรรูปมานั่นแหละแล้วผมก็กระเม็ดกระแหม่เก็บเงินไปเดินทางไปซื้อหญ้าแฝกไปอะไรอย่างเงี้ยมีซื้อมีแจกฟรีก็มีแต่ว่าแจกฟรีไม่ค่อยดีส่วนใหญ่จะต้องซื้อต้องลงทุนหรือไปซื้อที่แบบแจกฟรีมาแล้วรีบ ให้ชาวบ้านอ่ะเราจ่ายเขาแล้วก็มาช่วยเปลี่ยนถุงลงถุงอะไรเงี้ยถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้อะไรเงี้ยแล้วหญ้าแฝกเนี่ยคุณเหมียวมันเป็นอะไรที่อาวุธที่ทรงพลังในการใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติผมผมพูดเรียบๆง่ายๆนะว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังอ่ะกำลังจะบอกว่าต้องใช้จริงจังถ้าพี่น้องเราที่ปลูกต้นไม้อย่างอาจารย์ยักษ์เนี่ยตอนที่ท่าน ออกจากราชการแล้วไปทำที่มาบเอื้อมแบบ full time อ่ะอาจารย์ยักษ์ใช้ปลูกต้นไม้หรือต้นมะม่วงสักต้นหนึ่งนะดินมันต้องใช้อีเตอร์ขุดเลยขุดไม่ลงอ่ะท่านใช้หญ้าแฝกปลูกรอบเลยนะ เพื่อให้หญ้าแฝกอ่ะค่อยๆโตทะลุทะลวงทำให้ดินร่วนซุยโดยไม่ต้องใช้อินทรีอินทรีย์วัตถุอะไรเพิ่มแล้วก็ห่มดินแห้งชามน้ำชามจบเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นก็ฝากพี่น้องไปว่าหญ้าแฝกเป็นอาวุธทรงพลังของพวกเราชาวกสิกรรมธรรมชาติชาวโคกหนองนาชาวคนที่ใช้เกษตรเป็นวิถีครับ เชิญชวนมาใช้หญ้าแฝกด้วยกัน แบ่งปันกันได้ยินดีครับ
เรื่องนี้ก็ครบถ้วนกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บเมล็ดเพาะเมล็ดนะคะการปลูกลงดินลงกระถางอะไรต่างๆนะคะ
จ้ะ
แล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ได้ไกลตัวเราเรื่องของการกินการปลูกนะคะซึ่งจริงๆแล้วการปลูกการเพาะเมล็ดทุกวันมันเริ่มมาจากการกินของเราเนี่ยนะเพราะพี่โจเองอยู่แม่ตัวเลยก็เคยบอกนะคะว่าการส่งต่อเมล็ดพันธุ์ที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ย ที่ดีที่สุดเลยด้วยนะคะก็คือมันเริ่มจากการกินเนี่ยเพราะว่ายิ่งเรากินมันก็คือจะทำให้มีการปลูกลงไปแล้วเมื่อการปลูกลงไปเนี่ยก็คือเมล็ดพันธุ์นั้นๆพืชพันธุ์นั้นๆนะก็จะคงอยู่กับเราต่อไป
ใช่ครับ
และย้อนกลับที่การกินค่ะการกินของเราเลยค่ะการมาเดินช้อปปิ้งในที่ตลาดนัดตลาดสดต่างๆนี่ก็สามารถที่เป็นทั้งการกินและก็การเก็บเมล็ดพันธุ์ไปในตัวได้พร้อมกัน
ครับ
ได้เลยเมื่อกี้ที่พี่สมบัติได้บอกวิธีแนะนำอะไรต่างๆมากมายหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าไปลองทำดูแล้วกันนะหรือถ้าติดขัดยังไงยังมีข้อสงสัยอะไรนะคะ
ลองทำดู
หรือว่ายังเมื่อกี้ฟังไม่ทันอะไรยังไงอาจจะลองย้อนกลับไปฟังไลฟ์อีกทีนะคะหรือ
ใช่
มาตลาดนัดธรรมชาติเลยนะมาพูดคุยกับพี่สมบัติโดยตรงได้เลย
ครับ ครับ
นะ หรือก็คือเข้าไปที่เพจของสวนสมบัติของพี่สมบัติ
ครับ
ก็ได้แล้วก็ไปดู วิถีชีวิตนะการปลูกที่เป็นวิถี
ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่เพาะปลูกอะไรต่างๆทั่วไปนะเพราะเพาะปลูกเป็นวิถีมันก็ไม่ใช่แค่อาชีพด้วย
ใช่
มันคือวิถีของพี่เขาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เข้าไปดูที่สวนสมบัติก็ได้ไปสักถามพูดคุย ก็ได้สอบถามอะไรต่างๆก็ได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะก็ลากันไปแล้วกันขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามกันนะขอบคุณพี่สมบัติด้วยที่เสียเวลากันมา
จ้า สวัสดีครับสวัสดีคุณเหมียว
ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณคนทางบ้านนะคะ
สวัสดีทางบ้านจ้า
ขอบคุณมากค่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ